สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องปอนด์บ้าน YouTube ครับ30 สิงหาคม 2565 8:45 น.โดยประมาณนะครับ สำหรับคลิปนี้มาทักทายอสม.และก็มีเอกสารสำคัญให้อสม.นำไปศึกษาไปอ่านทำความเข้าใจนะครับ เมื่อวานนี้วันที่ 29 สิงหาคม 2565 ช่องปอนด์บ้าน YouTube ได้ทำคลิปขึ้น เพื่อให้อสม.ทราบวิธีสมัคร วิธีคู่สมรสอสม.สมัครเป็นสมาชิกฌกสอสม.แห่งประเทศไทยนะครับเมื่อวานนี้ 29 สิงหาคมนะครับ และเมื่อวานนี้วันที่ 29 สิงหาคมวันเดียวกัน ทางสมาคมฌกสอสม.แห่งประเทศไทยเขาก็ได้ประกาศ รับสมัครอสม.คู่สมรสอสม.เป็นสมาชิกฌกสอสม.อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ โดยวันนี้เราจะนำรายละเอียดมาอ่านให้ฟังพร้อมกับแนบลิงก์ ให้พี่น้องอสม.สามารถดาวน์โหลดไปอ่านเองได้ พร้อมกับแนบลิงก์ให้พี่น้องอสม.ดาวน์โหลดแบบฟอร์ม เกี่ยวกับ คำยินยอมให้หักเงินจาก คู่สมรสอสม.นะครับ ดาวน์โหลดแบบฟอร์มคำยินยอมให้หัก เงินจากบัญชีธนาคารธกส.ในกรณีสมัครเป็นสมาชิกฌกสอสม.นะครับ เอาละครับคลิปนี้จะมาเพิ่มเติมต่อจากคลิปที่แล้วที่ เราบอกวิธีสมัครเป็นสมาชิกฌกสอสม.ของคู่สมรสอสม.โดยบอกเพิ่มเติมโดยอ่านจากประกาศของสมาคมที่ ประกาศรับสมัครอย่างเป็นทางการแล้ว และท่านผู้ชมที่เป็นอสม.สามารถดาวน์โหลด เอาไปอ่านเอง และสามารถดาวน์โหลด แบบฟอร์ม หักเงิน จากบัญชีธนาคารไปปริ้นออกมาและทำการตามที่อธิบายได้ครับ สมาคมฌกสอสม.ได้ประกาศ คณะกรรมการสมาคมฉบับที่ 9/2565 เรื่องการเปิดรับสมาชิกกลุ่มคู่สมรสอสม.แล้วนะครับ ก็จะไม่อ่านนะครับให้ท่านผู้ชมไปอ่านเอง แต่ว่าจะอธิบายสั้นๆ ก็คือ เขาเปิดรับคู่สมรสอสม.ทั่วประเทศและคู่สมรส อาสาสมัครสาธารณสุขกทม.หรือว่าอสส.นะครับซึ่งคู่สมรสอสม.ทั่วประเทศและคู่สมรสอสส.ของกทม.ที่มีสิทธิ์จะสมัครเป็นสมาชิกฌกสอสม.นั้นอสม.จะต้องสมัครเป็นสมาชิกฌกสอสม.ก่อนอยู่แล้วนะครับอสส.ก็ต้องสมัครเป็นสมาชิกฌกสอสม.สมบูรณ์ก่อนอยู่แล้วคู่สมรสจึงจะมีสิทธิ์สมัครนะครับ โดย ให้ มาดูคุณสมบัตินะครับ ต้องเป็นคู่สมรสอสมนะครับผู้ที่จะสมัครต้องเป็นคู่สมรสของอสมที่เป็นสมาชิกฌกส อสมแห่งประเทศไทยแล้วเท่านั้นนะครับ ต้องมีหลักฐานการจดทะเบียนนะครับ ต้องหักเงินจากบัญชีผู้สมัคร คู่สมรสอสมที่จะสมัครจะต้องมีบัญชีธนาคารธกสนะครับ ใครมีบัญชีธนาคารธกสแล้วก็ใช้บัญชีเดิมได้ ใครไม่มีก็ต้องไปเปิดบัญชีนะครับ แล้วก็ผู้สมัครจะต้องเป็นผู้บรรลุนิติภาวะ ซึ่งเมื่อเป็นผู้บรรลุนิติภาวะแล้วไม่ได้จำกัดอายุนะครับว่าอายุจะมากขนาดไหน แต่ต้องให้บรรลุนิติภาวะก่อนนะครับ เรื่องที่1ไม่จำกัดอายุนะครับแต่ต้อง บรรลุนิติภาวะ คำว่าบรรลุนิติภาวะก็หมายถึง20 ปีขึ้นไปนะครับ ข้อต่อไปครับ ไม่เป็นบุคคลล้มละลายหรือบุคคลไร้ความสามารถนะครับข้อต่อไปนะครับคู่สมรสอสมที่จะสมัครนะครับจะต้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่ได้บอกเลยนะครับว่าโรคไหนเอาไม่เอาก็ขอให้มีใบรับรองแพทย์ แพทย์ ลงความเห็นว่ามีสุขภาพแข็งแรงก็รับนะครับส่วนโรคภัยไข้เจ็บเป็นโรคประจำตัวอะไรอะไร ก็ไม่เกี่ยวขอให้มีใบรับรองแพทย์ที่แพทย์ลงความเห็นว่ามีสุขภาพแข็งแรงก็เป็นว่ารับครับ แล้วก็จะประกาศรับสมัครเป็นรอบๆไปนะครับโดยรอบที่1จะเปิดรับสมัครวันที่1กันยายน65ถึง31ธันวาคม65นะครับเอกสารที่ใช้ประกอบนะครับของผู้สมัครนะครับ ก็ต้อง มีดังนี้นะครับ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็ใบรับรองแพทย์ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนคือถ่ายเอกสารและลงนามรับรองสำเนาถูกต้องทุกแผ่นนะครับ ส่วนใบรับรองแพทย์ใช้ฉบับจริงนะครับ แล้วก็ สำเนาทะเบียนบ้านนี่ก็ถ่ายเอกสารลงชื่อสำเนาถูกต้องสำเนาหน้าบัญชีธนาคารธกสที่จะให้หักเงินนั่นแหละครับของผู้สมัครนะครับ สำเนาทะเบียนสมรสลงชื่อสำเนาถูกต้อง5อย่างนะครับของผู้สมัคร ส่วนของผู้ที่จะแนบประกอบไปกับใบสมัครนะครับ ก็มีเอกสารผู้รับเงินสงเคราะห์ ก็มีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาหน้าบัญชีธนาคารพวกนี้ถ่ายเอกสารเจ้าของเอกสารก็คือผู้รับเงินสงเคราะห์ต้องลงชื่อ รับรองสำเนาถูกต้องนะครับ รายละเอียดท่านผู้ชมก็ปรึกษาเจ้าหน้าที่ของท่านนะครับในการลงนามเอกสารต่างๆเพื่อความถูกต้องนะครับ นี่คือเอกสารนะครับที่จะต้องส่งไปพร้อมกับใบสมัคร ส่วน หนังสือยินยอมให้หักเงินจากบัญชีธนาคารไม่ได้ส่งไปสมาคมแต่ส่งให้เจ้าหน้าที่รพสตของเราหรือเจ้าหน้าที่หน่วยบริการสาธารณสุขของเรา ให้เขาไปส่งธนาคารนะครับ ระบบการรับสมัครครับต้องบันทึก ข้อมูลลงในระบบออนไลน์นะครับ ซึ่งเราเคยได้ทำคลิปให้ดูไปแล้วเมื่อวานนี้29 สิงหาคม 65 นะครับโดยผู้บันทึกข้อมูลก็คืออสมนี่แหละ ใครที่ยังไม่มี บัตรประจำตัวฌกสอสมก็เข้าไปที่เว็บไซต์ ฌกสอสม เสร็จแล้วไปเลือกหัวข้อตรวจสอบสถานะการเป็นสมาชิกฌกสอสม พอเลือกตัวนั้นแล้วก็ใส่เลขประชาชน13หลักของสมาชิกฌกสอสมเข้าไปแล้วก็กดค้นหา ทีนี้ก็จะปรากฏปุ่มให้กดลงทะเบียนคู่สมรสนะครับ ก็กดเข้าไปลงทะเบียนพอกดปุ่มนั้นขึ้นมาเขาก็จะขอเลขที่บัญชีธนาคารอสมที่เป็นสมาชิกฌกสอสมอยู่แล้ว ก็กรอกเลขที่บัญชีธนาคารเข้าไปก็เข้าไปบันทึกข้อมูลนะครับ ส่วนใครที่มีบัตรสมาชิกฌกสอสมอยู่แล้วก็ เข้าไลน์ส่วนตัวแล้วสแกน QR Code หน้าบัตรสมาชิกฌกสอสมของตนเองนะครับ แล้วก็เข้าไปบันทึกข้อมูลเมื่อเข้าไปบันทึกข้อมูลเสร็จแล้ว ก็ให้ไปติดต่อเจ้าหน้าที่หน่วยบริการที่เราเป็นอสมอยู่นะครับ ให้เจ้าหน้าที่หน่วยบริการปริ้น ใบสมัครออกมาเพื่อเราตรวจสอบพอปริ้นใบสมัครออกมาให้เราตรวจสอบเสร็จแล้วก็ เอามาให้คู่สมรสอสมเนี่ยลงชื่อเป็นผู้สมัครโดยเจ้าหน้าที่ลงชื่อเป็นผู้รับรองด้วยนะครับ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาจะ สามารถปริ้นใบสมัครออกมาได้นั้น ในการตอนเราบันทึกข้อมูล ลงในระบบออนไลน์นั้นครับเราต้องอัปโหลดหนังสือยินยอมให้หัก เงินจากบัญชีธนาคารอัปโหลดไปก่อนนะครับระบบจึงจะสั่งพิมพ์ได้เพราะฉะนั้นขั้นตอนก่อนที่จะบันทึกข้อมูลลงไปในระบบออนไลน์นะครับเราต้องไปขอหนัง เราต้องทำหนังสือ ยินยอมให้หักเงินจากบัญชีก่อนแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปในระบบตอนเราบันทึกข้อมูลออนไลน์นะครับ เสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วบันทึกข้อมูลในระบบออนไลน์แล้วจึงไปให้เจ้าหน้าที่ปริ้นออกมาพอปริ้นออกมาตรวจสอบ พอปริ้นออกมาตรวจสอบแล้วก็ลงชื่อผู้สมัคร พอลงชื่อผู้สมัครนะ ตรงที่ผู้สมัครนั้นแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ลงชื่อรับรองด้วยเสร็จแล้วผู้สมัครก็คือคู่สมรสอสมนี่ก็จะต้องลงชื่อกำกับท้ายชื่อผู้รับเงินสงเคราะห์ทุกคนในช่องลงนาม นะครับ ในช่อง ผู้รับเงินสงเคราะห์ทุกคนในใบสมัครนะครับ จากนั้นก็ตรวจสอบเอกสาร ในใบสมัครที่มุมด้านล่างซ้ายของใบสมัครจะมีรายละเอียดว่ามีเอกสารอะไรบ้างแล้วก็ตรวจดูให้ครบ แล้วก็แนบการส่งไป การส่งผ่านเจ้าหน้าที่ก็ดีนะครับเจ้าหน้าที่เขาจะรวบรวมไปส่งทั้งจังหวัด ไปส่งอำเภออำเภอส่งจังหวัดแล้วก็จังหวัดส่งพร้อมกันเดือนละครั้งอย่างนี้นะครับ ก็ได้หรือใครอยากจะส่งไปสมาคมเองก็แล้วแต่เราเพราะว่าใบสมัครพร้อมด้วยเอกสารประกอบของผู้สมัครของผู้รับเงินสงเคราะห์นั้น อันนั้นส่งสมาคมส่วนหนังสือยินยอมให้หักเงินฉบับจริงส่งไปธนาคารนะครับแล้วก็ตรงถ่ายรูปนี่ให้อัปโหลดขึ้นระบบ เจ้าหน้าที่จึงจะสามารถ พิมพ์ออกมาจากระบบ ได้เมื่อเราอัปโหลด ใบยินยอมไม่หักเงินนะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกสุดเลยเมื่อเราอ่านประกาศนี้เข้าใจนะครับเดี๋ยวจะแนบลิงก์ให้ดาวน์โหลดไปอ่านประกาศนี้เข้าใจเลยขั้นตอนแรกสุดก็คือ เราจะเอาไปปริ้นที่ร้านคอมพิวเตอร์เองก็ได้นะครับนี่ปริ้นหนังสือยินยอม ออกมาหนังสือยินยอมให้หักเงินจากบัญชีธนาคารธกสของผู้สมัครก็คือคู่สมรสนั่นแหละครับกรอกเลยว่าเขียนที่ไหนรพสตไหนก็เขียนลงไปเลยวันที่ก็เขียนวันที่ที่เราเขียนนั่นแหละพศ วันที่เดือนพศแล้วก็ธนาคารธกสของเราสาขาไหนก็ระบุสาขาลงไปในนี้ ชื่อผู้สมัครจะเป็นสมาชิกฌกสอสมคู่สมรสของอสมชื่อนางอะไรหรือนายอะไรก็เขียนลงไป แล้วก็บัญชีเลขที่ธนาคารธกสตรงนี้ บัญชีธนาคารสาขาไหนนะครับเขียนลงไปตรงนี้ เสร็จแล้วก็มาลงชื่อผู้ให้คำยินยอมตรงนี้นะครับ ถ้ามีลายเซ็นก็เซ็นตรงนี้ชื่อเต็มนายนางนามสกุลลายเซ็นตรงนี้ถ้าไม่มีลายเซ็นก็เขียนชื่อนามสกุลเสร็จแล้วในวงเล็บนี่ให้ใส่ คำนำหน้านายนางนามสกุลด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลายเซ็นพยานเจ้าหน้าที่รพสต ตรงนี้ก็เจ้าหน้าที่เซ็นด้วยก็ได้ หนังสือยินยอมให้หักเงินนี้ให้ถ่ายรูปก่อนเราทำตัวนี้ก่อนนะครับ ดาวน์โหลดออกมาแล้วไปปริ้นร้าน ให้ร้านคอมพิวเตอร์ปริ้นให้ก็ได้แล้วเอาไปให้เจ้าหน้าที่เขาลงนามรับรองให้ตรงนี้ลงนามเป็นพยานลงนามเป็นพยานเราก็ลงนามเป็นผู้ให้คำยินยอมตรงนี้ครับก็ถ่ายรูปไว้ก่อน พอถ่ายรูปไว้ก่อนปั๊บนี่ เราเวลาเราบันทึกข้อมูลนะครับเพื่อที่จะสมัคร ตามระบบก็บอกเนี่ย ขั้นตอนท้ายๆมันจะมีอัปโหลดสำเนามันจะมีอัปโหลดรูปถ่าย อัปโหลดรูปถ่าย ทะเบียนสมรสอัปโหลดรูปถ่ายใบรับรองแพทย์ อัปโหลดรูปถ่ายที่เราถ่ายหนังสือยินยอมไม่หัก เงินจากบัญชีธนาคารนี่แหละอัปโหลดขึ้นไปก็บันทึกเสร็จ แบบนี้หลังจากนั้นเราจึงไปติดต่อ เจ้าหน้าที่เพื่อให้ปริ้น ใบสมัครมาแล้วลงนาม มันจึงจะ สามารถปริ้นได้นะครับ เอาละครับก็ทำตามนี้นะครับส่วน ไฟล์นี้ที่ท่านชมอยู่ในนี้เราจะแนบไว้ลิงก์ที่คอมเมนต์แรกและคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นประกาศจากสมาคมว่า เริ่มรับสมัคร 1 กันยายน 65 ถึง 31 ธันวาคม 65 รายละเอียดก็ตาม ที่เราอ่านให้ฟังนี้และก็ท่านผู้ชมสามารถดาวน์โหลดไปอ่านเองได้แนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกและคำอธิบายใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แจ้งให้กับพี่น้องอสมทราบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ